เติมสต็อกเข้ามาอีกหนึ่งคันกับ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019จด20 ค่ะ คันนี้กระจังหน้าได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะเฮดแดง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ ล้อแม็กแต่ง คันนี้มี Lane Watch มาให้ด้วย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ไฟท้ายแบบ LED และสปอยเลอร์หลัง คันนี้มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมาให้ด้วยนะคะ ด้านภายในห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ มีกุญแจ smart keyless มาให้ครบ 2 ชุด พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control ระบบสั่งการด้วยเสียง Siri บลูทูธ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์เพียง 67,000 กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้ ได้หน้าจอแบบ touch screen รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ตัวรถมี Lane Watch มาให้ด้วย พร้อมกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ คุมโทนสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ รถสวยสภาพดีการันตีโครงสร้างดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.99%คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,900 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สนใจรถคันนี้ติดต่อหาเราได้เลยค่ะ